สวัสดีครับร้าน denmodify rayong นะครับวันนี้ลูกค้านำรถมิตซูบิชินะครับไททันมาทำการเช็คระบบไฟหน้านะครับ ก็มีไฟวงแหวนแล้วก็ไฟซีนอนนะครับข้างหน้าเดี๋ยวทำการเช็คก่อนนะครับว่าหลอดดวงไหนขาดไปบ้างนะครับขอไฟดีครับ โอเคนะครับไฟวงแหวนก็ไม่ติดทั้งสองข้างเลยนะครับ ไฟอยู่นะครับ ไฟหน้าครับ ไฟหน้าเป็นไฟซีนอนนะครับข้างหน้าขวาก็ขาดไปหนึ่งดวงนะครับ โอเคนะครับ ขอไฟสูงครับโอเคนะครับฝั่งหน้าขวาขาดไปนะครับ ไฟตัดหมอกครับ โอเคติดนะครับมีแค่หลอดไฟดีวงแหวนไฟดีแล้วก็นะครับ ไฟหน้าขวานะครับของ Mitsubishi Pajero Mitsubishi ไททันคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูในการแก้ไข ครับเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะผมสำหรับการแก้ไขเรื่องของหลอดไฟหน้าขวาไม่ติดของ Mitsubishi ไททันคันนี้นะครับโอเคนะไฟดีครับ โอเคนะลูกค้าก็แก้ไข ไฟหน้าไปก่อนนะครับ ปกติต้องมีไฟวงแหวนด้วยนะครับเพราะว่าเป็นโฟมโปรเจคเตอร์นะครับขอไฟหน้าครับ โอเคไฟหน้าเป็นหลอดไฟซีนอนนะครับนี่นะครับติดทั้งสองข้างแล้วลูกค้าก็มาทำการตรวจเช็คเพื่อเดินทาง กลับต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลนี้นะครับเทศกาลสงกรานต์นะครับ โอเคติดแล้วไฟสูงครับโอเคติดแล้วนะครับ คืนเอาอยู่แน่นอนนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดครับที่อยากทำการตรวจเช็คไฟหน้านะครับในช่วงเทศกาลนี้นะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ 0991944289 ครับ